สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เพิ่งได้มีโอกาสมานำเสนอผ้าให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งนะคะ หลังจากกลับจากไบเทคบางนาก็ ทางบ้านมีภารกิจหลายอย่างนะคะพ่อแม่สุขภาพไม่ดี ก็เพิ่งมีโอกาสได้มานำเสนอนะคะ โฮลผืนนี้เป็นโฮลขนัรปีนะคะที่พี่น้อง นำมาฝากขายนะคะพอดีเดือดร้อนเรื่อง ปุ๋ยใส่นาข้าวที่ประสบน้ำท่วมแล้วก็ นาข้าวกำลังจะเสียแต่ตอนนี้ คือน้ำเริ่มลดนะคะก็ต้องเร่งบำรุง เร่งต้องหาปุ๋ยมาใส่นะคะเพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตมาบ้าง ผืนนี้เป็นโฮลขนัรปีนะคะ ไหมบ้านสาวมือทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนแต่เป็นไหมสาวเลย เส้นใหญ่กว่าไหมน้อยนะคะแต่เส้นเรียบ ไม่ขรุขระนะคะไม่มีปุ่มปม โฮลขนัรปีรหมายถึงผ้าโฮลที่มีแบบในการมัดลายสองลำนะคะ มัดลายสองลำ มัดลายไม่เหมือนกันนะคะ ต้องมัดลายลำที่1ลำที่2สลับกันไป ทั้งหมด20ลำนะคะจะทอผ้าได้1ผืน ในแต่ละ1ลำเนี่ย ต้องนับเส้นไหมให้ได้80เส้นนะคะ ถึงจะทอได้เต็มผืนแล้วก็ทอสอดสลับกับ เส้นสีพื้นเส้นหางกระรอกแล้วก็ เส้นกระนะคะกระรอยประ ผืนนี้หน้าฟืม97เซนนะคะ หน้าฟืม97เซน ถุงใหญ่2หลานะคะเมตร80เพื่อนๆที่ถูกใจผืนนี้ทักทายมาได้นะคะสีสันสดใสค่ะ หลายสีสลับกันนะคะเขียวเหลืองชมพูฟ้า แล้วก็สีดำนะคะ ผืนนี้ท่านใดถูกใจทักทายมานะคะ 2,750 บาทนะคะจะนำผ้าขึ้นหุ่นให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ผ้าอาบน้ำยาเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ สอยริมมือเก็บริมมือนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่า สีสันสลับกันสดใสสวยงามนะคะ มุมแสงทำให้สีผ้าเปลี่ยนไป สีจริงของผ้าจะใกล้เคียงกับช่วงนี้นะคะทอสามตะกอเรียบ ไหมบ้านนะคะ ถูกใจทักทายมาได้นะคะ 2,750 บาทนะคะช่วงนี้ ชาวนากำลังเดือดร้อนกำลังต้องการใช้เงินนะคะ ก็เลยนำผ้าออกมาขายเพื่อนำเงินไปซื้อปุ๋ยมาบำรุงต้นข้าวนะคะ ท่านที่ถูกใจก็ทักทายมาได้ โทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ